แล้วนะยาย
อืมเลยมาเลย
หนูสัมภาษณ์เลยที่เมื่อคืนเป็นอะไรกัน ไม่หลับไม่นอนกัน
กิน
ทั้งคนทั้งหา
อุ้ยมาแล้วจริงเลย
จักคนทั้งนั้น
มาแล้ว
มามาลูก
มาเร็ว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 อยู่ด้วยกันสามวันมาเร็ว
เออ มันมาวะเฮ้ย
เออ
มาเร็วเร็ว
อุ้ยใครเอาขวดอ่ะ
มาเร็วเร็วเร็ว
มันปลิวลง
มาลูกมา
มาเลยเห็นไหมเรียกได้ มาเร็ว
เออ
มามามานี่ตรงนี้ไม่ต้องไปแวะนู่น
ช่องตัวนี้
มานี่ก่อน
เอ้ยเฮ้ยลอยงามจังเลยว่ะ
เออ
บอกว่าให้มาทางนี้เลี้ยวไปนู่นแผลเหลือเกินเนาะ
มามาลูกมามามา
มามามาเลี้ยวทางนี้ มามา
เอ้ ยแข่งมาเลยเอ้
มาเลี้ยวมาเลี้ยวนี่โอ้ยเรียกได้เนาะโอ้ยปานหมาเลยลูกเอ้ย
ย เออ
เฮ้ยเป็นหมาหรือเป็นหงส์เนี่ยลูกเอ้ยมามา
มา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 
เออมามาเออจริงจริงจริงอ่ะรางวัลเร็ว
เออ
มารางวัลเร็วให้รางวัลเออให้รางวัล
อืมอืม นี
เฮ้ย
เออไปให้รางวัล
่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
เอามา
มา อ่ะให้รางวัลลูกมาเร็วมาเร็วเร็ว
เอาลูก
มาเร็วอ่ะให้รางวัล
เออ มันเอาเท้ามันอันนั้นบ่
มันเอาเท้าว่ายน้ำ
มันเอาเท้ามันวิดน้ำติ
มาเร็วเร็วให้รางวัลมามามาให้รางวัล
เออ มันกินเนาะ
เออให้รางวัลเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้รางวัลเออ
เฮ้ยผักบุ้งน่าจะเอามาให้มันว่ะ
ก็ลอง กินหมดและผักทุกชนิด
บ่
นี่
เอายอดมันให้มันกินนะแม่ยอดมันอันนั้น
ปลาปลา ปลาเนี่ย เออเอาเอาเอาเลยเอาไปเลย
อันน่ะ
โอ้ยเขาให้นิดเดียวโดนเอาเอาไปหมด
อ่ะ
เฮ้ยมันลอยสวยวะเนาะ
เลย บอมันจิกเล่น มันไม่ได้กินหรอกยาย
ไปแล้วมันนี่เราก่อนลูกมา
อืมจิกเล่น
มันก็อยากเล่นเนาะ
มันอยากเล่น
ชูคือบนหนาวว่ะ
อ่ะ
มากุ๊ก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 
ฮะ
มันไม่ใช่ไก่พี่ติ๋วมันหงส์
แล้วจะให้เรียกยังไงล่ะ
อืม นะหนูก็ไม่รู้จะเรียกหนูก็เรียกมันเหมือนหมาแหละ มาแล้วเร็วมาเร็วไปแล้ว
แต่มันมัน
ไอไอตัวนี้ไม่ไป อืม
แล้วจะให้เรียกยังไงล่ะ
อืม
โอ้ไปแล้ว
ไม่รู้จะเรียกกันยังไงเนาะ
มาเร็วมากุ๊ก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 
อือหือ
เฮ้ยรู้จักมาหาเฮ้ยมาโชว์ตัว
ดูมันเล่นน่ะ
ดาราหน้ากล้อง
สองตัวนี้มันไม่หลับไม่นอนหรอวะ
มันเล่นมันเล่น ฮะเนี่ยเหรอมันอยู่กับยายนะไม่หลับไม่นอนเฮ้ย
ห่านน่ะ อืม
ทำไมเมื่อคืนไม่หลับไม่นอน
มามาลูกมามา หนูมา
ไปเลย
มันเผายายเบิดคืน
มานี่ละมานี่
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะซีทุกคนนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ ความน่ารักของหงน้อยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
มาหาอะไรกันมาอีกมา
มามาใกล้ๆเลย
ไหนไหนไหนมามาเอาให้อีกอันอ่ะมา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 
เออเออเออเอามานี่มาลูก
มาแล้ว ก็ไปเล่นไปเล่น
ตัว เล่น
มามามาขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มันรู้จักหมาเนี่ย
คลิปนี้ก็
ตัวใหญ่จังเลยเนาะ <coughs> หุ่นมันพังดู
นี่
ว่าแม่นผู้ใดบักนกตื่นก่อนแล้ววะ
อืม
นะอีกตัวหนึ่งไปใส่แล้ววะ
อย่าลองเอาผัวหนูไปไหนมาเมื่อคืน
หาเรื่อง
ยายลองเอาผัวหนูไปไหน
มันติดใต้กินใบมันว่ะ นัด
มันกินใบมัน
เฮ้ยนัดขึ้นแล้วพุ่นนะ
แล้วล่ะ
มันขึ้นแล้ว
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นได้
ไหนไหน
นั่นไง
เพเพเพมันขึ้นมาตากแดดแล้วเด้อ
ตากแดด
มันจิกเฮาไหมวะ โอ้
ทนไม่ไหวแล้วขึ้นมาทำคลิปสภาพ
โอ้ มืดว่ะ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมเนี่ย
เนาะพี่ติว
ขึ้นมาโชว์ตัว ขึ้นมาโชว์ตัว
จับมันเลย แม่จับมาเลยแม่
ยาย เอามาเลย
ฮะ
จับมาเลย
เฮ้
อย่าไปรอบหลังเด้อ
เอามาเลย
อุ้ยทำไมขึ้นมาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
เฮ้ย
ตัวเขาใหญ่
เอ้ย
โอ้โห
ไม่งั้นก็จะลอยน้ำได้ไงน่ะ
อุ้ยเท้ามันน่ะเหมือนเรือเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ย เออ
มันจะเตะยายนั่นน่ะ
เหมือนเหมือนใบพายไหม
เออแม่นอยู่เฮ้ย มันเตะเลยเฮ้ย
เออ เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปกับมัน เดี๋ยวก่อนหนู
นี่นี่นี่
นี่มาถ่ายรูปเอ้
อ้าย
ยอยู่เฉยๆดิ อยู่เฉยๆถ่ายรูปก่อนเมื่อวานยังถ่ายได้เลยโย้ย
อ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อุ้ย
นั่งยายนั่ง มันหวาดระแวงคนเยอะ
เออบ่ย่าน เอ้ยอย่าอ้าอ้า
เร็วๆเอ้ ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้นัดมันจะตกน้ำเลย
ล้อมมาเลยล้อมมาเลย
เอาเอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยลูก
ล้อมมาเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยดูเท้ามันดังปุ๊บเลย
มันมา มันมาช่วยแล้วมันมาช่วยแล้ว
โอ้
เออเออ
โอ้ยพวกมา
มาช่วยเลย
เออ
เฮ้ย มาไหมนัดมันจะตก
สองลุมหนึ่ง
เฮ้ยมันมาช่วยแล้ว
มันช่วยแล้ว เอาน้องนัทนั่งสิ
ฮะ
นั่งสิ
มานั่งเฉยๆก็ได้ถ่ายรูปหน่อย
เออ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 
เขาถ่ายรูปนะเขาจะอยู่เฉยๆเด้อ
มันมันจะขึ้นมาไหม
ค่อยถ่ายรูปกับเจ้าเด้อ
อืมมันมาช่วยแล้วเนี่ย
มันมาลุมกันแล้วเอาสิเอาสองลุมหนึ่งอะ
มันขึ้นมาไหม
เอ้ยเร็วๆถ่ายรูปดีๆ เร็วๆโอ้ยแขนคนว่าแม่งแขนหมู
นัดมัน โมแมนพักมาเนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อยเดียว ไม่หญิงแล้วสวยแล้วทำเป็นเล่นตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราคว้าคอมันไง แกกล้าไหมคว้าคอมันไง
ดึงจับคอมันแล้วแล้วก็ยกมานี่เลย
เอาไหม อุ้ยอุ้ยมันทำอะไรนั่นน่ะ
นี่มันดำน้ำกินปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดำน้ำ
เออ
กินปลา
สิเด้ออุ้ยมีปลาจักโต
เดี๋ยว
อืม
ถือ เอื้อยไม่เคยอยู่ใกล้มันขนาดนี้เลยเอาถือทำคลิปไว้ เอาเอา
แล้วมันกี่กัดนะ
แล้วสิกัดเฮ็ดจังจะ
มันสิกัน
ไม่รู้
ไม่ใช่หยังบ่บ่ต้องลง
ลงเลยเบียเบียเบีย
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งไป
ไปแล้ว
หนีกว่าพวกมึงเนอะทำให้หยังกันเนอะ
น่ารักนะ
บอกไม่เคยเจอใครเลยที่จะมาเดิน
เฮ้ย ตีนมันดังปุ๊บรถว่ะ
เบียร์จะมาเตะเราทำไมน่ะ
มันเตะ มันจิกอย่างเดียว
ที่อย่างเดียวมันตัวใหญ่
มันเตะมันก็ล้มเลยเนาะ
น่าเจ็บไหมน้องนัทเจ็บไหม
ไม่เตะปากมันไม่คม
ใช่ <laughs> ตัวบักเบลอเลย
เห็นอย่างลุกขึ้นมา
ยังเสร็จไปเลย
อ่าค่ะสวัสดีเราจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ไม่แล้วเราจะเรียกฝน